สมกับเป็นสายเลือดของนางเอกจริงๆ ดูสิคุณน่ารักมากสำหรับน้องนาดาค่ะ
น่ารัก หน้าตาดีทั้ง
เออ
หน้าเหมือนพ่อนะ
ใช่ ลูกสาววัยห้าเดือนของสาวกบสุวนันท์กับคุณบรูคดนุพรนะคะ ก็เพราะตลอดระยะเวลาที่ถ่ายแบบเนี่ยให้กับนิตยสารแพรวสุดสัปดาห์ซึ่งถือว่าเป็นงานชิ้นแรกของคุณแม่กบหลังจากคลอดน้องและก็เป็นครั้งแรกในการทำงานของน้องนาดาไม่มีการงอแงเลยนะคะสงสัยมีพระคุณย่าดาริกาและคุณพ่อบรูคมาคอยเป็นกำลังใจค่ะ
วันนี้เป็นการทำงานครั้งแรกของกบหลังจากหลังจากท้องแล้วก็คลอดค่ะ แล้วก็เป็นการทำงานครั้งแรกของนาดาด้วย วันนี้นาดาทำงานด้วยค่ะ จริงๆแล้วเนี่ยคือแพรวค่ะ ทางแพรวเนี่ยติดต่อไว้ตั้งแต่อยู่ในอยู่ในอยู่ในท้องแล้ว ตอนท้องอยู่ก็จองไว้แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยก็เลยดูสิจับไมค์ถูกช่องด้วยอ่ะ
อะไรตกใจลูกตกใจลูก
โอ้โอ้โอ้
อืม
ก็ก็ก็จองไว้จองไว้นานแล้วค่ะ แล้วก็ตอนนี้คิดว่าน้องก็ได้ประมาณห้าเดือนแล้ว ก็สมควรแก่เวลากบก็จริงๆยังลดยังไม่ได้มากเท่าไหร่ แต่ก็ก็เดี๋ยวพี่ๆเขาช่วยอะค่ะ
ก็ขอว่าตอนถ่ายไม่อยากให้ใช้แฟลชเพราะว่าคุณพ่อบอกว่าตาน้องยังยังไม่ค่อยแข็งแรงนะครับถ้าเกิดเจอแฟลชมากๆแล้วเนี่ยเดี๋ยวในอนาคตอาจจะทำให้ตาสั้นหรืออะไรอย่างนี้ได้ก็เพราะฉะนั้นก็เลยขอพี่ๆไว้ว่าขอถ่ายสถานที่ที่ ที่
ไม่ต้องใช้แฟลช
ที่มีแสงหน่อยเพราะว่าจะได้ไม่ต้องใช้แฟลชเข้าตาเท่านั้นเองนะครับ
อาจจะโดยสายเลือดด้วยส่วนหนึ่ง <laughs> ที่แบบว่านะเขาก็อยู่เขาก็อยู่ต่อหน้ากล้องมาตั้งแต่อยู่ในท้องแต่ว่า คงชอบคงแปลกด้วยอะค่ะว่าไม่เวลามีมีกล้องใช้โทรศัพท์ถ่ายก็จะเป็นโทรศัพท์เป็นสีชมพูสีมันอาจจะแบบชัดแล้วก็มองอะไรอย่างเงี้ย
เขาเขาพูดนะครับเขาเริ่มเริ่มหัดอ้อแออ้อแอแล้วก็เขาเขายิ้มคือเขาเขาน่ารักคือว่าเขาเป็นคนไม่ไม่ค่อยงอแงเวลาเขาตื่นเนี่ยผมเห็นเด็กหลายคนพอตื่นปุ๊บจะร้องไห้เด็กคนที่ตื่นก็เจอหน้าเราเขาจะยิ้มให้เขาจะไม่ร้องไห้
ไม่งอแง
เขาไม่งอแงครับก็อยากเลี้ยงคนนี้ให้ให้เขาแข็งแรงก่อนนะครับนะครับแล้วแล้วคนที่สองเดี๋ยวค่อยต้องวางแผนอีกทีว่าว่าจะช่วงไหน
ก็กบโทรไปบอกอะค่ะบอกวันนี้น้องนาดาจะถ่ายแบบเป็นครั้งแรกแล้วก็บอกคุณย่าช่วยมาเชียร์หน่อยได้ไหมเพราะว่าเดี๋ยวเวลากบถ่ายบ้างอะไรบ้างก็จะให้ช่วยกันดูช่วยกันอุ้มอะค่ะ
นี่นะครับแม้ทั้งน่ารักน่าชังขนาดนี้เป็นใครก็ต้องหลงเป็นธรรมดาอยู่แล้วล่ะครับ ว่าแต่ว่าแม่ฉายแววตั้งแต่เด็กขนาดนี้นะครับอนาคตจะไปได้เป็นนางเอกหรือไม่หรือว่าอาจจะเป็นนางแบบชื่อดังก็ได้นะครับเนี่ย
อื ม